สวัสดีครับ นักเรียนรู้หรือไม่ครับว่าเชือกลูกเสือที่นักเรียนพกข้างเข็มขัด สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง หลายคนสงสัยว่าเงื่อนเชือกสำคัญอย่างไร และเราเรียนรู้วิธีการผูกเงื่อนเชือกไปเพื่ออะไร วันนี้ผมมีความรู้และคำตอบมาฝากกันครับ เงื่อนผูกรั้งเป็นเงื่อนที่สามารถปรับเลื่อนให้ตึงและหย่อนได้ ส่วนใหญ่ใช้ในการผูกเชือกเต็นท์ ขั้นตอนการปฏิบัติจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนการปฏิบัติ ขั้นตอนที่หนึ่ง พันปลายเชือกเป็นบ่วง ขั้นตอนที่สอง ใช้ปลายเชือกพันรอบเส้นเชือกสามครั้ง แล้วสอดปลายเชือกขึ้นบน ขั้นตอนที่สาม พันปลายเชือกรอบเส้นเชือกด้านบนอีกหนึ่งรอบ แล้วสอดปลายเชือกกลับลงมาในบ่วงด้านล่าง ประโยชน์ หนึ่ง ใช้ผูกสายเต็นท์ยึดกับสมอบก ยึดเสาธงกันล้ม ใช้รั้งต้นไม้ สอง ใช้ผูกโยงกับวัตถุ เป็นเงื่อนเลื่อนให้ตึงและหย่อนได้โดยไม่ต้องแก้เชือก จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการผูกเงื่อนผูกรั้งเพื่อนำไปใช้งานต่างๆนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับทำตามกันได้หรือเปล่าครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ความรู้และประโยชน์เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ